อ่ะนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ พี่รีวิววิหกบางเฉียบของพี่ให้ดูหน่อยนะครับ ก็วิหกบางเฉียบนะครับ จะเป็นบางเฉียบที่ของ meta เก่านะครับ ยังไม่ใช่ของ meta ใหม่นะครับ ก็ meta เก่า แต่ว่าลบล้นๆลบเยอะๆ เน้นลบอย่างเดียวเลยอะนะครับ ลบแบบลบเลยนะครับ แล้วก็ทีมทีม defense กับอ่า double defense เนี่ยจะไม่ลงเยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าลงเยอะจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาได้ mana ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าของ MuCrazy เป็นแบบไหนนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ ของ meta เก่า และงบไม่บานปลายงบไม่เยอะนะครับ ก็สามารถทำตามได้เหมือนกันนะครับ ก็อ่ะนี่เลย เริ่มจากใส่วอลไว้หกก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ใส่วอลไว้หกนะครับ แล้วก็ใส่แค้นครับผม ตามนี้เลย status เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ status นี้คือแบบของบางเฉียบแบบสุดๆเลยนะ วิ่งชนตายครับผม วิ่งชนตายเลยนะครับ ตายแบบตายเปี้ยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ ว่าผมสูญเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำหมดไปเยอะมากแค่ไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อ่ะก็เริ่มจาก อ่าเอาส่วนวิหก ส่วนวิหกก่อนเลยแล้วกันนะครับ วิหกเนี่ยผมได้มาในราคาที่ไม่ไม่แพงนะครับ ก็ไม่ได้เหมาเซตมานะครับ แต่ว่าทยอยทำเรื่อยๆ แบบฉบับของคนที่แบบเรื่อยๆ ฉันไม่รีบอ่ะ เออ ถ้าคุณไม่รีบคุณจะได้ราคาที่ถูกนะครับ ย้ำว่าราคาที่ถูกมากเลยนะครับ ถ้าคุณไม่รีบนะ ก็มาเริ่มตั้งแต่สองชิ้น สองชิ้นนี้นะครับ ผมได้มาในราคาที่ อ่าสองพัน สองพัน สองพันแปด ไอตัวเนี้ยเฉพาะทรงผมนะครับ สองพันแปด นะครับ เพราะว่าตอนนั้นซื้อในราคาประมาณนี้แหละนะครับ สองพันแปด บวกกับ อันนี้จะได้มาประมาณ สองพัน ถ้วนครับ ตอนช่วงนั้นนะ ราคามันแพงมากนะครับ สองพัน ถ้วนนี้ถือว่าราคาถูกที่สุดแล้ว ตอนนั้นเผลอๆอาจจะเป็น สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือสองถ้วนนะครับ อันนี้ สองพันแปด อันนี้ สองพัน ถ้วนครับ อ่ะ บวกเข้าไป แล้วก็ชิ้นนี้ครับ ผมตีบวกเองครับ สองชิ้นนี้ฮะ ผมตี อ่า ตี ตีไปประมาณสามชิ้น มีไหนบ้างล่ะ ลืมละ อ่า นี่ มีสามชิ้นนะครับ ที่ผมตีไว้นะ ก็จะมีสองชิ้นนี้ ตีเองนะครับ ก็ตีไปกลมๆประมาณ ห้าสิบเอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ตอนยุคนี้ เรทยี่สิบห้าแล้วกัน ห้าสิบ เอ็ม หมดไปสองชิ้นนะครับ ประมาณ พันสองร้อย พันสองนะครับ ย้ำว่าพันสองนะครับ แล้วก็เอาไปขึ้นบวกเก้าอีก ก็ตีไปกลมอ่ะพันห้าสองชิ้นนี้พันห้านะครับสองชิ้น ถ้าเรานิ่งพอนะครับ แล้วก็ทำเองผสมเอง แล้วก็ในอยู่ในจังหวะหนึ่งน่ะ ราคามันจะถูกนะครับ อ่ะตีไปกลมๆครับสองชิ้นนี้ พันห้าร้อยครับผม เพราะว่าผมหมดไปแค่ห้าสิบ เอ็ม เองนะครับ อืม หมดห้าสิบ เอ็ม นะ พันห้าร้อยครับผม บวก กางเกงก็ตีเองนะครับ นี่แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ เป็น wave เป็น wave ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผมทำตัวไหนไว้บ้างนะครับ สามชิ้นนี้นะครับ ผมตีเมื่อวานสดๆเลยนะครับ ใช้แบบตีแบบลูกผู้ชาย <laughs> ลูกผู้ชายนั่นก็คือใช้ unlucky นะครับ unlucky ลงมานะครับ ไปแปด unlucky ลงมาปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมฮะ มันยังอยู่แปดอยู่เลยนะครับ เป็นบวกเก้านะฮะเอ้ยบวกบวกเก้าบวกแปดนะครับ ยังบวกแปดบวกไอ้นี่อยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้ขึ้นสิบนะครับ เพราะว่าเผลอๆมันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยนะครับผม นี่ unlucky ลงมานะครับ ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมฮะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ผมเอาไว้ที่สิบเก้าพอนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่าคิ อ่า ถ้าเกิดว่า defense มันลบเยอะเกินนะครับ ตรงนี้มันจะไม่ได้ฮิตสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาพอดีพอดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้น้อยเกินไปก็ไม่ดี ได้เยอะเกินไปก็ไม่ดี สิบสามกำลังเลขดีเลยครับผม เออ นี่เลย ตัวนี้ผมจำได้ว่าหมดไปประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม เลยนะครับ แต่ว่าหมด หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า หายสอง หายสองชิ้น จำได้เลยว่าหายสองชิ้นครับ เป็นเท้า เท้ากับหลัง เท้ากับหลังหายนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดู คลิปให้ดูใน ใน YouTube นะครับ ว่าผมหายไปทางไหน แล้วก็หมดไปกี่ เอ็ม นะครับ ตีไปกลมๆนะ สามชิ้นนี้นะครับ ผมหมดไปประมาณอยู่ที่ อืม หมดไปประมาณ ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อย เพราะว่ากางเกงเนี่ย มันตี มันตีอยู่แล้วไง มันลงมาอยู่แล้วไง กางเกงอ่ะ หนึ่งร้อย เอ็ม อะ ตีไปกลมๆ หนึ่งร้อย เอ็ม ไม่เก้าสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยแหละอะ ตี ตีเลขสูงสุดไว้ก่อน หนึ่งร้อย เอ็ม ฮะ สามชิ้นนี้เป็นสองพันห้าครับผม สามชิ้นนี้สองพันห้า บวกไปเลย สองพันห้าร้อย บวกไปแล้วตอนนี้ประมาณแปดพันแปดแล้วนะ อ่า ตอนนี้แปดพันแปด เอ้ย ลืม ลืม ลืมขึ้นไอ้นี้ให้ดู เออ นี่ แปดพันแปด นี่เลย สองชิ้นนี้ แปด เอ้ย สาม รวมกับสามชิ้นนี้เป็นแปดพันแปดแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เป็นสองพันห้านะครับผม ชิ้นนี้ก็นับรวมๆกันเลย เพราะว่ามัน มันบวกอยู่แล้วไง ราคาก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ คือราคาเราตีบวกเองไง แต่ถ้าเกิดว่าซื้อข้างนอกอ่ะ มันจะแพงนะครับ ส่วนชิ้นนี้ผมซื้อมานะครับ ชิ้นนี้ซื้อมานะครับ บวกไปเลยครับ อ่า ชิ้นนี้จำได้ว่าสองพัน เอ๊ะ ชิ้นนี้ผมประมูลมานะครับ เออ ชิ้นเนี้ย จำได้เลยนะครับ ผมไปประมูลช่องไอสุมานะครับ ชิ้นนี้นะครับ มีชิ้นเดียวเลยนะครับ ที่เขาประมูลวันนั้นผมได้มาประมาณพัน พัน เท่าไหร่วะ พันเก้า ได้มาพันเก้านะครับ อืม ชิ้นนี้ได้มาพันเก้า ถ้าเอาไปขายข้างนอกนี้ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ ประมาณนั้นเลย ถ้าเอาไปขายนะครับ บวกไปแล้วนะ ส่วนชิ้นนี้นะครับ ได้มาพันเดียวนะครับ ซื้อเอานะครับ แล้วก็เรทง่อยมากนะครับ เรท เรทไม่ดีอ่ะนะครับ คือ all attack มันไม่ดีอ่ะนะครับ ซื้อมานะครับ แต่ว่าตอนนั้นคือต้องการอยากได้ลบไง ชิ้นนี้ซื้อมา หนึ่งพัน ครับผม อ่ะ รวมเป็นวิหกนะครับ วิหกเสร็จเบ็ดทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ มาดูของพวกนี้กันนะครับ ผมซื้อมา เดี๋ยวผมจะเปิดส่องให้ดูเลยนะครับ ว่าราคาในตลาดกับราคาตอนนี้มันมีไหมนะครับ อ่ะ เปิดส่องเลย เริ่มจากผมแซนต้าเลยครับ ผมแซนต้าผมก็ประมูลมานะครับ ประมูลได้มานะครับ เออ ผมก็ประมูลเก่งอยู่นะ ประมูลได้ได้มาหลายชิ้นอยู่นะครับ ไม่มีใครลบเยอะเท่าเราเลยอ่ะ คือลบห้าสิบสามอ่ะ ห้าสิบสามนี่คือเยอะมากเลยนะ ตีไปกลมๆอ่ะ หกสิบ เอ็ม หกสิบ คูณยี่สิบห้า ก็ประมาณพันห้า ตอนนั้นได้มาประมาณ ประมาณเก้าร้อยไหม ถึงไหมวะ ตอนนั้นประมูลมาได้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท <coughs> หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> ประมาณเก้าร้อยแหละนะครับ ได้ประได้ประมูลมานะครับ บวกไปเลยเก้าร้อยฮะ บวกเก้าร้อย ประมูลมานะ อืม เก้าร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ อืม แล้วก็บวกอีกฮะ เอาเป็นใบหน้า ใบหน้าผมได้มาจากชิโร่นะครับ ใบหน้า คือแบบใช้แบบใช้ยาวๆอ่ะ หน้าเนี้ย <laughs> ใช้ยาวๆเลย ผมไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ ราคาปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอ็ม ประมาณเนี้ย อันนี้ลบยี่สิบสี่ด้วย อันนี้ลบยี่สิบหก แล้วก็ อ อร้อยหนึ่ง ของผม อร้อย อร้อยยี่สิบสี่ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ คูณยี่สิบห้า ก็จะได้หกร้อยบาท ทำไมยุคนี้มัน มันง่อยยังนะ <laughs> ยุคนี้ราคาโคตรถูก โอ้โห ตอนกูซื้อยุคนู้นนะ โอ้ ตาย ตาย อย่างเงี้ย อันนี้หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยนะ บวกไปเลย ส่วนเสื้อตัวนี้ผมซื้อมานะครับผม บี กินี่ ซื้อมานะครับ ซื้อเลยแบบเพราะว่าผมอยากได้ลบเยอะๆนะครับ ก็เทียบตัดก็ประมาณนี้แหละ ลบหกหก ลบ อันนี้ เผลอๆอันนี้ดีกว่านะครับ อ่าตีไปกลมๆอ่ะหกสิบ หกสิบห้าคูณยี่สิบห้า พันหก ผมได้มาประมาณพันห้า เสื้อตัวเนี้ยผมได้มาประมาณพันพันสี่เออผมได้มาประมาณพันสี่นะครับตัวเนี้ย แต่ว่าในตลาดในส่งได้มาประมาณพันพันหกนะครับพันหกจะพันประมาณนี้เลย ซื้อมาประมาณพันสี่ครับผมบวกไปเลย ปึ๊บ กางเกงนะครับกางเกงผมได้มานานมากเลยอะ จนลืมแล้วอะว่าผมได้มาเท่าไหร่ กางเกงลบเยอะมากเลยนะครับได้มาเท่าไหร่ผมก็ลืมเหมือนกัน ในนี้มีเก้าเก้าครับ เก้าเก้า เอ็ม ลบสามสิบห้าด้วย ของเราดีกว่านะครับ ของเราดีกว่านะครับเพราะว่าลบสี่สิบนะ เก้าเก้า เอ็ม ก็ตีไปกลมๆอ่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม แล้วกันอ่ะ คูณยี่สิบห้า เป็นสองพัน สองพันเจ็ดนะครับผมตีให้กลมๆเลยอ่ะสองพัน สองพันห้า ตีกลมๆเลยนะ กางเกงนี้สองพันห้านะครับ ไปบวกเพิ่ม ถุงมือนะครับยี่สิบเจ็ดอ่ายี่ยี่สิบสาม เอ็ม นะครับถุงมือยี่สิบสาม เอ็ม เป็นห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าไป รองเท้านะครับผมก็ซื้อมานะครับ ไม่น่าจะมีใคร ไม่น่าจะมีใครมีแล้วนะสำหรับรองเท้านะเนี่ยไม่มีใครมีนะครับ รองเท้าผมซื้อมาเท่าไหร่วะผมลืมเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ รองเท้ารองเท้า รองเท้าได้มา ได้มาเก้าร้อยเหรอ รองเท้าได้มาเก้าร้อยนะครับ เออรองเท้าได้มาเก้าร้อย ทำไมมันถูกงี้วะรองเท้า รองเท้าได้มาเก้าร้อยนะครับประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนแล้วลืมแล้วเหมือนกันนะครับ ประมาณอาตีไปกลมๆอะ ประมาณพัน พันหนึ่งร้อยอะ เอาราคาไม่น่าเกลียดนะพันหนึ่งร้อยเลยนะครับรองเท้านี้ พันหนึ่งร้อยอะโอเคแต่ไม่รู้ว่าขายใครแหละราคาเนี้ยนะครับ ไป ต่อครับล่มนะครับได้มาสองพันเก้าครับผมไม่มีไม่มีใครลบเยอะเท่านี้แล้วนะครับ <coughs> ไม่มีใครลบเยอะเท่านี้แล้วนะครับเป็นร่มนี้คือแบบได้มาสองพันเก้าเลยนะครับ ของดีครับของดี ของดีเฮียเก็บไว้เองฮะ <laughs> เออ ของดีเฮียก็เก็บไว้เองแล้วกันนะเออร่มได้มาสองพันเก้าครับสองพันเก้าถ้วนครับ ตอนแรกเขาจะสามพันอยู่แล้วไงผมไปต่อเขาเพิ่มเอ้ยต่อเขาลง สองพันเก้า ส่วนหลังดาวเนี่ยมันราคาขึ้นลงมาก แฮปปี้ ราคามันขึ้นมันลงมากแบบโดดมากอ่ะ มีโดดมีลงอ่ะ ขึ้นเรื่อยๆลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับลบสามสิบร้อย อ่า ลบสามสิบเหรอไม่มีเลยในเนี้ย ราคามันน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้สามเก้า เอ็ม ไม่ใช่ดิ สัก สักสี่สิบห้า เอ็ม อะ สี่สิบห้า เอ็ม มันเป็นของเก่านะครับ ของเก่าที่มันก็ใส่ได้อะ เอ๊ะสี่สิบห้า เอ็ม หรือ ห้าสิบ เอ็ม วะเอา ห้าสิบ เอ็ม ดีกว่าเนาะ ห้าสิบ เอ็ม พันสองฮะเอาไปประมาณพันสองแล้วกันนะพันสองร้อย บวก ตัวนี้ได้มาพันห้าครับไปสั่งเขาตี <laughs> ไปสั่งเขาตีบวกเอานะครับเออ สั่งเขาตีบวกเอานะครับ ก็จะได้ประมาณพัน พันห้าสั่งตีบวกมาพันห้านะครับ เออ บวก ตอนนี้สองหมื่นสี่แล้วนะครับทั้งตัวเนี่ย ทั้งตัวเลยสองหมื่นสี่นะครับยังไม่รวมแก้วนะรวมแก้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรวมแก้วให้ด้วยละกันนะ W H I W H I P A ไว้ <coughs> เดี๋ยวรวมแก้วให้เลยครับรวมแก้วให้เบ็ดเสร็จเลย เป็นแก้ว มีสิบสี่ สิบสี่หนึ่งลูกสิบห้า สิบสี่สิบห้า สิบสี่สอง นอกนั้นสิบสามแล้วก็สิบเอ็ดฮะ สิบสี่สองลูก สิบเอ็ด สิบเอ็ดหนึ่งลูกอ่ะตีไปกลมๆหนึ่ง เอ็ม แล้วกันเอาราคาไม่ราคาไม่นี้แล้วกันนะไม่โดดเกินไปนะ หนึ่ง เอ็ม สิบสี่สิบสี่อยู่ไหนวะเอ้ยมีสิบสามก่อนเอาสิบสามไหมสิบสามก่อนนะ สิบสามหนึ่ง สอง สองแล้วสาม สี่ สิบสามมีสี่ลูกครับสิบสามเฮียไม่มีขายว่ะสิบสามอยู่กี่ เอ็ม วะเนี่ย สิบ อ้าวราคาแม่งไม่เหมือนกันอีก สิบสามอยู่ห้า เอ็ม แล้วกันนะ ผมตีไปกลมๆเลยห้า เอ็ม แล้วกันนะ หนึ่งสองสามสี่ เอาเป็นห้า คูณสี่ จะได้ยี่สิบ เอ็ม ทั้งหมดนี้ยี่สิบ เอ็ม บวกกับอีกหนึ่ง เอ็ม อ่าเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ สิบสี่ทีเนี้ย สิบสี่จะอยู่ลูกที่เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม สองลูกครับมีสองลูก เจ็ดบวก เจ็ด สองลูกฮะ แล้วก็สิบห้า สิบห้าลูกละ สิบ เอ็ม เจ็ด บวก สิบ บวก สิบ เป็น ห้าสิบห้า เอ็ม ครับผม ตรงนี้ ห้าสิบห้า เอ็ม ลูกแก้วนะ คูณ ยี่สิบห้า เอาเรทต่ำสุดเลย ต่ำแบบต่ำสุดเลยวันนี้ ยี่สิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม แล้วก็บวกไปอีก ลูกแก้ว สิบเอ็ด มีกี่อันวะเนี่ย สิบ โอ้โห ลูกแก้วนี้คือแบบ ใส่มั่วมากเลยตอนนี้ <laughs> ลูกแก้วมั่วมาก เอา สิบเอ็ด ก่อน สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบเอ็ด คูณห้า เก้าแสนไป เก้าแสน คูณห้า ก็ได้ สี่จุดห้า ครับ สี่จุดห้า นะ จำช่วยกัน กูจำกับใครเนี่ย <laughs> กูจำกับใครเนี่ย สี่จุดห้า สี่จุดห้า นะ สี่จุดห้า โอเค สิบสี่ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สอง สี่จุดห้า บวกเจ็ด บวกเจ็ด อืม จะได้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า สิบแปดจุดห้า สิบสาม ด้วยเนี่ย เออ มันมี สิบสาม ด้วย เชี่ย สิบสาม มันกี่ เอ็ม วะ สิบสาม ตีไป ห้า เอ็ม อะ บวกไป ห้า ปึ๊บ เป็น ยี่สิบสาม เอ็ม อืม ใช่ไหม ใช่แหละ มีบวกสิบด้วย บวกสิบอันนึง เอามาทำไมเนี่ย บวกสิบเอามาใช้อะไรวะเนี่ย เออ บวกสิบไม่นับแล้วกันนะ ของฟรีแล้วกันนะ อ่ะ เป็น ยี่สิบสาม เอ็ม คูณ ยี่สิบห้า ครับผม ยี่สิบสามจุดห้า บวกเข้าไปแก้วรอบนี้เป็น ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า บาทครับผม นี่ บวกแล้ว ต่อไปเราจะเป็นของข้างนอกแล้วกัน ข้างนอก คอสมิก ฉายาคอสมิก ซื้อคอสมิกมาใส่ด้วยนะ ซี โอ เอส คอสมิกครับ ฉายา ฉายงฉายา ใส่กระปาใส่กระป๋อง คอสมิกนี้ผมได้มาน่าจะประมาณ พันเจ็ดร้อย มั้ง ตอนนั้นนะ อ่า ผมได้มา พันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนั้นนะ ช่วงยุคนั้นได้มา พันเจ็ดร้อย นะครับ บวกไปเลย พันเจ็ดร้อย ครับ อืม บวก เหลืออะไรอีกอะ อ่า ฉายาเรียบร้อย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงผมหมดไปแค่ สามสิบเอ็ม นะ สามสิบ เอ็ม นะครับ อืม มีคลิปนะครับ ในคลิปก็ยังมีอยู่ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไปครับ อ่า ทั้งหมดนี้ตัวละครนี้ทั้งหมดเลยนะ เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับ เซตนี้ ครบและบวกครบทั้งหมดแล้ว ประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับผม ทั้งหมดนี้เลยนะ เป็นแคสเก่า เป็นแคสเก่าที่สามารถเล่นได้นะครับ โดยเฉพาะอันเนี้ยล่มแบบ โอ้โห อสองร้อย สองร้อยสามสิบสอง ลบเจ็ดสิบสี่ เยอะมาก <laughs> เยอะแบบเยอะมาก มากแบบล้านตัว คือแบบ โอ้โห ของเก่า ของเก่าแก่แม่ปลาช่อนน่ะ คือแบบ เหี้ย เยอะจัด แล้วยังไม่บวก บวกแปดบวกเก้านะ บวกแปดบวกเก้าก็เอาไปขึ้นอีกนะครับ อาตีไปกลมๆ สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า อะ สองหมื่นเก้า แล้วกัน ตีไปกลมๆเลยนะครับ สองหมื่นเก้า ถ้วนนะครับ เอา เอาอย่างนี้เลย เพราะว่าไปบวกแปดบวกเก้าด้วยไง ตอนแรกมันจะอยู่แค่บวก บวกห้า บวกหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นบวกประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอาไปตีบวกเพิ่มไง เนี่ย รองเท้าก็ใช่ ผมก็ใช่ ประมาณนี้เลย ตีไปกลมๆเลยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับผม สำหรับ ตัวนี้นะครับ วีหก บางเฉียบนะครับ บางแบบบางเฉียบเลยนะครับ ฮีทเหลือเพียงแค่สิบสามนะครับ เรายังลงได้อีกอะนะครับ ยังลงได้อีกนะครับ ไปสั่งเขาทำเพิ่มก็ได้นะครับผม จะใส่เป็น อ่า หลัง butterfly เพิ่มก็ได้นะครับ หลัง butterfly แล้วก็หรือว่าจะใส่เป็นหลังกบก็ได้นะครับผม ทำได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะ นี่เลย <coughs> แล้วก็จะมีเปลี่ยนอีกทีนึงก็จะเป็นถุงมือนะครับ มีถุงมือที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ พวกอันเนี้ยมันของลบเยอะครับ มันไม่มีใครที่จะตีออลบเยอะขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ไปก่อนนะครับ กางเกงแม่ก็ลบเยอะนะครับผม ไม่เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ นี่แหละนะครับผม สองหมื่นเก้าพัน ได้วอลวิหกบางแบบตึงๆ เล่นได้ทุกอย่าง ลงดันก็ลงได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาลงดันให้ดูนะครับ ไป ขออนุญาตเม้มฮะ นี่ต้องเม้มอย่างนี้ เม้มไว้ก่อน ถ้าถ้าไม่เม้มนี่คือแบบ สติหลุดอ่ะ เออ ถ้าไม่จริงจังอ่ะ ไม่จริงจังนี่คือแบบสติหลุดเลย เล่นยากเลย เอส พี หมื่นแปดก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะ ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบตุย เกือบตุยเย่ สี่สิบวิ ห้าสิบเฉยอะไรวะ เออ นี่คือ สูงสุดแล้ว <laughs> สูงสุดของผมแล้วแหละ คือแบบเวลามันไหลอ่ะ เวลามันไหลอ่ะท่านผู้ชมคือห้าสิบสองนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ นี่เลยลงเกมนะ อย่าต้องไปตีบวกเพิ่มอ่ะ มันไม่ตายทีเดียวอ่ะ มันเหลืออีกติดหนึ่งมันเหลือไว้ทำไมวะ มันเหลือนิดหนึ่งจริงๆอ่ะ นิดหนึ่งมันเหลือไว้เพื่อใครอ่ะ เหลือไว้เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> เหลือไว้ทำไมอ่ะ เหลือเลือดนิดหนึ่งอ่ะ โอ้ยจริงว่ะ เดี๋ยวต้องไปตีบวกเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาอันทัดขึ้นสิบแม่งเลยวีหกอ่ะ จริงว่ะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้อง อ่า ไปต่อที่วอลทาวแล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูวอลทาว วอลตอนช่วงวอลแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> ตอนช่วงวอลเดี๋ยวพาไปดูว่าเดินชนได้หรือไม่ รอติดตามในวอลครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ไปทางนู้นใหม่ อ่ะวิ่งมา เอ้ย <laughs> วิ่งมา เออ นี่เต็มละโอเค
แต่แล้วผมมันติดบั๊กอะผมไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
แล้วผมมันติดบั๊กแล้วมานามันไม่เด้ง มันลบเจ็ด ใช้ไม่ได้
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ถือว่าวิ่งปุ๊บเราได้มานานแล้วนะครับ ก็นี่เลยประมาณนี้เลย นะครับ
อยู่ใกล้ๆตัวมันแล้วกด E ปุ๊บเอาตายเชย เออปิดจอปิดจอเตรียม
ก็ ประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้นะครับผมรีวิวครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับวิหกบางเฉียบในงบที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเล่นได้ทุกอย่างของ beta เก่าและรวมผสมของ beta ใหม่นะครับก็จะได้ status แบบนี้แหละครับงบไม่บานปลายด้วยนะครับส่วนใหญ่ ห้าหมื่น up นะครับถ้าจะทำวิหกบางจริงๆนะครับแต่อันนี้นำเสนองบไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับก็ได้วิหกบางเฉียบได้เล่นเหมือนๆกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ